สวัสดีครับ วันนี้ร้าน BB SHOP 34 นะครับ อันนี้อีกหนึ่งผลงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำให้เพื่อนๆชมนะครับ เป็นงานพ่นสีคอนโซลนะครับ เป็นสีพลาสติก ชิ้นงานนี้เป็นพลาสติก PP นะครับ เรียกว่าชิ้นดำนะครับ อันนี้ลูกค้าก็เอามาให้พ่นครับ เป็นของ Ninja 400 อันนี้จะเป็นเบาะหลังที่เป็นยางนะครับ ไอตัวนี้ลูกค้าไม่ได้แจ้งนะครับ แต่ผมเห็นแล้วสภาพมันโทรมๆก็เลยเดี๋ยวเอามาพ่นได้เลย เดี๋ยวทำให้เพื่อนๆชมเลยนะครับ ก็ผมจะใช้2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นBuffer Paint เป็นของ HB Body ครับ เป็นสีพ่นพลาสติกเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมี texture หรือว่าเรียกว่าเป็นเนื้อสีครับ เนื้อสีมันจะมีความเป็นเม็ดเหมือนพลาสติก สังเกตชิ้นนี้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมซูมก่อน สังเกตชิ้นนี้นะครับ ชิ้นนี้เนี่ย มันจะเหมือนมีมันไม่ได้ผิวเรียบทีเดียวเลยครับ มันจะมีเหมือนเป็นเม็ดพลาสติกอยู่ แล้วก็ซึ่งมีรอยถลอกนะครับ ถ้าเกิดเราใช้สีพ่นพลาสติกหรือสีคอนโซลที่เป็นเนื้อเรียบปกติเนี่ย เวลาเราพ่นไปมันยังเห็นรอยถลอกตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตดูนะครับเนี่ยครับ สังเกตดีๆว่ามันจะมีเหมือนเป็นเม็ดพลาสติก มันผิวมันไม่ได้เรียบสักทีเดียวนะครับ ผมจึงจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องรองพื้นนะครับ ไม่ต้องพ่นน้ำยาก่อพลาสติก มันเป็นสีสำหรับพ่นพลาสติกโดยตรง พ่นได้แม้ทั้งพลาสติก PP พลาสติก ABS ที่เป็นเนื้อดิบๆเนื้อเปื่อยๆของมันเลยนะครับ ส่วนตัวมังกี้ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นสีพลาสติก พ่นพลาสติกเหมือนกัน แต่จะเป็นเนื้อเรียบนะครับ แล้วก็คุณสมบัติอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือสามารถพ่นเบาะได้ครับ ก็คือพ่นยางได้พ่นเบาะได้ ก็คือเดี๋ยวชิ้นนี้เป็นผิวเรียบ เดี๋ยวผมก็จะใช้ด้วยตัวมังกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้2ตัว2แบรนด์ให้เพื่อนๆชมเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็คือสีพ่นพลาสติกเนี่ย ทางโรงงานเขาเคลมว่าแค่เช็ดทำความสะอาดชิ้นงานให้ดี แล้วก็พ่นสีลงไปได้เลย แต่ผมจะมีเทคนิคฝากเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆครับ ที่จะเพิ่มความยึดเกาะของสีให้ได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นน้ำยาลูบด้านนะครับ ใช้คู่กับแผ่นแยกขัดสีเทานะครับ มันจะช่วยขัดเปิดผิวงานให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็งานไม่เป็นรอยนะครับ แต่เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูครับว่าอย่างงานชิ้นนี้เป็นยาง ผมก็อาจจะไม่ได้ลูบแผ่นใหญ่ขัด เพราะว่ามันเป็นยางครับ เดี๋ยวมันจะเกิดเป็นรอยอะไร มันจะมีปัญหานะครับ แต่พวกพลาสติกตัวนี้ทั้งหมดนี้สามารถใช้น้ำยาลูบด้านตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนจะมียังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามชมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขัดงานกันเลยนะครับ ก็เริ่มจากเราเดี๋ยว เอาน้ำยาลูบด้านนะครับ บีบใส่แผ่นแยขัดนะครับ จะมีลักษณะเนื้อสีเหลืองนะครับ แล้วก็ผสมน้ำนิดนึงนะครับ เราก็ขัดเลยครับ ไม่ต้องกลัวว่างานจะเป็นรอยนะครับ เพราะว่าน้ำยาลูบด้านตัวนี้จะมีสารที่ช่วยเป็น ตัวเม็ดขัดนะครับ เพื่อให้เกิดผิวได้ดีขึ้นนะครับ ชิ้นงานพร้อมรับกับพ่นสีใหม่นะครับ เราก็ขัด ให้ทั่วชิ้นงานเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นแยขัดที่ใช้สำหรับงานสีโดยเฉพาะนะครับ ไม่ได้ใช้สกอตไบรท์ทั่วไปมาใช้ขัดนะครับ อันนี้ก็เทียบเท่าใช้ทดแทนกระดาษทรายเบอร์ 1000 นะครับ สามารถขัดตามซอกซอน แล้วก็ ล้าง พอขัดเสร็จเราก็ล้างน้ำนะครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำแฟบอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะใช้แปรงช่วยขัดนะครับ ขัดตามซอกตามมุมให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าบางทีชิ้นพลาสติกเนี่ย เคยผ่านการเคลือบน้ำยา เคลือบเงา เคลือบแว็กนะครับ ถ้าเกิดเราทำความสะอาดไม่ดีเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาในงานสีได้นะครับ เวลาเราพ่นสี เราก็ทำแบบนี้ครับทุกชิ้นเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็งานที่ผ่านการลูบใช้น้ำยาลูบด้าน แล้วก็ใช้แผ่นยาขัดนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นผิวด้านนะครับ ผิวพร้อมที่จะเปิด เพื่อจะพ่นสีใหม่นะครับ งานจะไม่ได้มีรอยของกระดาษทรายหรือรอยของการขัดเลยนะครับ จะทำให้การเปิดผิวดีขึ้นนะครับ จึงอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ใช้น้ำยาลูบด้านก่อน เราก็เขย่าครับ ทั้งสองตัวเลย เขย่าสีให้นานก่อนเปิดใช้นะครับ เพื่อให้สี ออกมาเม็ดเรียงตัวดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มพ่นสีตัวมังกี้ก่อนนะครับ ก่อนพ่นก็เช็ดงานด้วยผ้าเหนียวก่อนทุกครั้งนะครับ สีพ่นพลาสติก ก็จะแนะนำพ่น ห้ามหนาเกินไปนะครับ พ่น ทั่วๆก่อนในรอบแรกพ่นบางๆ ส่วนชิ้นนี้ก็จะพ่นด้วย HB Body นะครับ เหมือนกันครับตัวพ่นพลาสติกตัวนี้ก็อย่าเพิ่งพ่นหนาครับ เราพ่น บางๆไปก่อนนะครับ พ่นให้ทั่วครับ ถ้าเกิดเป็นจ้ำของสีเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เดี๋ยวพอมันแห้งตัวเนี่ยมันก็จะกลืนกันหมดนะครับ แต่ขอให้อย่าพ่นเปียกนะครับ แล้วก็อย่าพ่นหนานะครับ สีตัวนี้ก็จะแนะนำอย่าพ่นอากาศชื้นนะครับ เพราะมันจะไวต่อความชื้น แล้วก็สิ่งสกปรกต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ เพราะมันก็จะไวต่อสิ่งสกปรกนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น ตัวครอบสเตอร์หน้านะครับ ก็ใช้ตัว buffer ที่มีเม็ดสร้างลายของ HB Body นะครับ เดี๋ยวเราก็พ่นอย่างเงี้ยครับ ทุกชิ้นเลย อันนี้ก็จะเป็นของ Monkey นะครับ เพราะว่าเป็น วัสดุเป็นยาง ก็ใช้ Monkey ครับ จะทำให้ชิ้นงานดูใหม่ขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปเบิกของใหม่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สีตัวนี้ เดี๋ยวเราก็พ่นไปเงี้ยครับ ทุกชิ้นก็ประมาณ 2 รอบถึง 3 รอบนะครับ ทิ้งช่วงพ่นประมาณ 5-10 นาทีนะครับ แต่ละช่วงก็ พ่นสลับแนวนอนแนวตั้งนะครับ ตามคลิป พอเราพ่นเสร็จก็ตากไว้นะครับ ตอนพ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะยังดูเปียกๆนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวตอนแห้งตัวเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเซ็ตตัวดีนะครับ เดี๋ยวเราชมการพ่นเสร็จนะครับ เดี๋ยวดูงานที่เสร็จเรียบร้อยกันเลยนะครับ
ครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ งานพ่นพลาสติกนะครับ ที่วางอยู่นี้จะเป็น ชิ้นงานที่พ่นด้วย HB Body Buffer Paint นะครับ ก็จะเป็นสีสำหรับพ่นงานพลาสติกนะครับ งานซีดจางนะครับ หรืองานมีรอยเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วย สร้าง texture ให้เป็นเหมือนเนื้อพลาสติกมาจากโรงงานเลยนะครับ จากที่ผมถ่ายให้เพื่อนๆดูช่วงแรกนะครับ ก็งานเดิมๆมันก็จะมีเม็ดแบบนี้นะครับ ก็ทั้งหมด 5 ชิ้นนี้ก็ผมก็หมดกระป๋องพอดีเลย พ่น2รอบนะครับ ก็จะแนะนำเพื่อนๆก็คือถ้าเกิดชิ้นงานมีรอยเยอะ ก็ตัวนี้ก็จะสามารถกลบรอยได้นะครับ ยกตัวอย่างชิ้นนี้นะครับ ก็ จากปกติจะมีรอยถลอกตรงนี้นะครับ มันก็กลบรอยเรียบร้อย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของมังกี้นะครับ ก็คืออันนี้จะเป็น เบาะยางนะครับ ที่ติดอยู่ช่วงท้ายของ Ninja 400 นะครับ แล้วก็อันนี้คือพลาสติกช่วงท้าย ก็ถ้าเกิด พลาสติกเป็นผิวเรียบเนี่ยที่ไม่มีเม็ดของพลาสติกเนี่ยเราก็จะใช้เป็นของมังกี้นะครับ ส่วนเบาะที่มันเป็นลายแบบนี้คือมันเป็นลายของเบาะนะครับ ไม่ใช่ลายของสีนะครับ ก็ถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยก็ พ่นง่ายทั้ง2ตัวเลยครับ แล้วก็ดีทั้ง2ตัวเลย แต่จะแตกต่างกันก็คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้แบบเนื้องานที่เรียบนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ให้เลือกของ Monkey นะครับ แล้วก็สีมัน เฉดดำเนี่ยของ Monkey จะมีความเข้มกว่านะครับ แต่ HB Body มันจะมีเนื้อ texture ที่เป็นเนื้อผิวของพลาสติก อยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าชิ้นงาน มีรอยเยอะ ก็จะให้แนะนำเป็นใช้ของ Buffer นะครับ แต่ถ้าเกิดงานเรียบ เนียนสวยแบบนี้ครับ แค่สีซีด ก็จะ ให้เลือกของ Monkey นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะ ได้เนื้อ ของพลาสติก แต่อยากจะได้ความดำเข้มแบบ Monkey ก็ให้พ่น buffer นี้ก่อน แล้วก็ตามด้วย Monkey อีกรอบอีกชั้นหนึ่งนะครับ ราคา2ตัวนี้ก็จะเท่ากันนะครับ สนใจ สินค้าก็สามารถ สอบถามได้ในเพจ BB SHOP 34 จำหน่ายสีพ่นรถได้เลยนะครับ